สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวัฒน์ พรหมดิษฐ์ครับ ชื่อเล่นชื่อปี้ครับ วันนี้ผมจะมาบอกรักแม่ครับ ผมรู้ว่าแม่เหนื่อยมาก แต่ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อให้แม่กำลังใจเพราะผมรัก มาก และผมสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอวยพรแม่ ขอให้แม่มีความสุขในวันแม่มากๆนะคะ หนูรักแม่นะคะ ขอให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
สวัสดีครับ วันแม่ปีนี้ผมผมขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บปวดไม่ไข้อยู่กับผมไปนานๆนะครับ ผมรักแม่นะ ผมรักแม่นะครับ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับหนูแล้วแม่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยนะคะ หนูรักแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประสิทธิ์ทองคงครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเฟตตี้ครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ วันนี้วันแม่ ผมได้ทำการ์ดให้แม่ครับ ผม มีคำอวยพรให้แม่ด้วยนะครับ ผมขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนนานและอยู่กับผมไปนานๆนะครับ ผมรักแม่นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่สุขภาพร่างกาย แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยหนูขอให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่รักหนูนานๆ ขอให้แม่ถูกหวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนงนภัสปานทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับหนูนานๆ หนูรักแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีรวิทย์ชิปด้วง ชื่อเล่นชื่อน้องปังปอนครับ ผมอยู่ประถมศึกษาปีที่สี่ ผมรักแม่ครับ และผมขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคีรพัฒน์ลามพังวงศ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันแม่ปีนี้นะคะ หนูขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อยู่กับหนูไปนานๆ มีความสุขตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันแม่ปีนี้ผมขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับผมไปนานๆ รักแม่นะคะ
ดีค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะ วันวันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ รักแม่มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัสศรีสุวรรณไตรชื่อเล่นชื่อน้องหม่ำหม่ำค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้หนูจะมากล่าวความในใจเรื่องแม่ค่ะ แล้วหนูก็ทำการ์ดมาให้แม่ด้วยค่ะ หนูรักแม่มากๆนะคะ หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆ อยากให้แม่สุขภาพแข็งแรง บางครั้งเวลาแม่ดุหนู หนูก็อาจจะโกรธแม่บ้าง แต่ว่าในใจหนูรักแม่มากเลยนะคะ นี่คือการ์ดที่หนูทำให้แม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ วันแม่ปีนี้ผมขอให้แม่ถูกหวย รางวัลที่หนึ่งขอให้แม่มีความสุข ผม ขอบคุณที่แม่เลี้ยงดูผมมาครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานิชลหาร ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หนูวันนี้หนูจะมากล่าวความในใจถึงแม่ค่ะ หนูขอบคุณแม่ที่เลี้ยงดูหนูตั้งแต่ทารกจนถึงทุกวันนี้ หนูอยากขอบคุณแม่ที่เวลาหนูป่วย แม่จะคอยหายาให้กิน หาข้าวให้กิน หาน้ำให้ดื่ม เวลาหนูทำอะไรผิด แม่จะไม่ดุ แม่จะไม่โมโห แม่จะคอยบอกและเตือนหนู หนูขอให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันแม่ปีนี้หนูรักแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันแม่ปีนี้ขอให้แม่มีความสุขและร่างกายแข็งแรง ผมรักแม่นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอวยพรให้แม่นะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ให้แม่ถูกหวย แล้วก็ขอให้แม่ มีความสุขตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อยู่กับหนูไปนานๆ ขอให้แม่ถูกหวย ขอให้หนูขอบคุณที่แม่เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่ทารกจนถึงตอนนี้ หนูมีการ์ดให้แม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันแม่ปีนี้พี่ชีขอให้หม่าม้ามีความสุขเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆครับ มีการให้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะครับ ผมขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้แม่มีความสุขนะครับ ผมรักแม่มากนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันแม่ปีนี้ผมขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและอยู่กับผมเป็นนานๆนะครับ ผมรักแม่ที่สุดในโลกนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ขอให้แม่มีความสุขมาถึง ทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รักแม่นะคะ
ครับ วันแม่ปีนี้ผมขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับผมไปนานๆ ไม่เจ็บไม่ปวด ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมรักแม่นะครับ ขอให้แม่อยู่กับผมเป็นนานๆ ผมรักแม่ขอให้แม่ถูกหวย ทำงานเฮงๆรวยๆ นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมธพรจิตจำนง ชื่อเล่นน้องโมเจ อยู่ชั้นป สี่ กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนอนุบาลรักภาษา วันนี้หนูจะมา ไม่มีการ์ดให้แม่ แต่ว่าหนูก็จะมาอวยพรให้แม่ หนูรักแม่นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อายุยืนนานนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้แม่ถูกหวยวันนี้นี่หนูทำการมาให้คุณแม่ด้วยนะคะ รักแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูเป็นนานๆ หนูรักแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้คุณแม่อายุยืนนาน สุขภาพแข็งแรง และขอให้อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกรักแม่ค่ะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆ หนูรักแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ หนูรักแม่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันวันแม่ปีนี้ผมขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันแม่ปีนี้ผมขอให้แม่ถูกหวยวันที่หนึ่งครับ ผมรักแม่ที่สุดในโลกครับ ขอบคุณครับ